ស្លឹកពូឥណ្ឌានិងពូស្រុកយើងមិនយ៉ាងគ្នាវានឹងស្រួច
ขนา ครับผมสวัสดีครับครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เขาสะเดขนาดนี่ โอ้น่าจะเป็นเขาพนมดงรักนะครับอยู่บนยอดเขาเลยนะครับนี่พอดีพระอาจารย์ท่านได้ เอาต้น พระศรีมหาโพธิ์นะครับมาจากประเทศ อินเดียนะครับมาปลูกไว้บนยอดเขาเลยนะครับนี่ ตรงนี้พอดีโล่งโล่งมากๆนะครับนี่ท่านปลูกไว้บนยอดเขา ข้างล่างนี่จะมีเป็นถ้ำนะครับข้างล่างนี่มีถ้ำ นี่ขึ้นมายอดเขายังหอบอยู่เลยครับนี่ <coughs> ยังหอบอยู่ ก็ถือว่าเป็นบุญตาจริงๆนะครับวันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับ ฝาก เอาสิ่งที่แปลกๆนะครับมาฝากให้กับFC นะครับได้ดูนะครับ ดูนะครับอันนี้อยู่บนยอดเขานะครับแต่ข้างล่างจะมีถ้ำนะครับ อันนี้ผมอยู่บนถ้ำนะครับแล้วก็พระอาจารย์ท่านได้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับไว้บนเขานะครับ อันนี้ก็คือไม่มีดินมีแต่หินแต่ก็ได้เอาดินใส่ถุงมารองไว้ ปลูกแล้วก็ เวลาต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ โตขึ้นก็จะมีรากแล้วก็จะห้อยลงไป พระอาจารย์บอกมีแนวคิดที่ดีมากท่านบอกว่า ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์เพื่อที่จะ พอก็โตขึ้นนะครับก็จะมีออกดอกออกผลมีนกกามาก็จะได้ กินไปด้วยนะครับอันนี้เป็นความคิดที่โอ้สุดยอดนะครับ เห็นแล้วดีใจนะครับนี่มีโอกาสวันนี้มีโอกาสได้มา นี่ครับพระอาจารย์ท่าน พามาขึ้นมาดูนะครับสูงมากนี่ตอนนี้อยู่ผมอยู่ยอดเขาเลยนะครับนี่ ต่อไปก็คงจะเดินกลับนะครับ นี่ครับ ต้องกระโดด <laughs> ต้องกระโดดเหมือนลิงนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วง่ายๆดูครับนี่ผมอยู่มุมสูงนะครับนี่พระอาจารย์ท่านก็ส่งขึ้นมาดูนะครับขึ้นมาสำรวจดู เนี่ยด้านล่างนะครับก็จะต่ำนี่เราอยู่ด้านบนนะครับนี่ พระอาจารย์ท่านมาจำพรรษาอยู่นี่รูปเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอ้ถ้าไม่แน่จริงก็คงจะไม่กล้ามาจำพรรษาอยู่นี่หรอกครับ ตัวข้างๆเรมบ้านบ่ฮะลูกครู เรล มันครูกันโทรศัพท์เจ็ดขนาดกว่า <laughs> อันนี้นิมนต์พระอาจารย์ถือกล้องไว้ให้แล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ จะขึ้นแต่ละช็อตแต่ละทีไม่ธรรมดานะครับ ดีมีเถาวัลย์มีรากไม้นะครับ ให้จับให้พยุงขึ้นครับ ไม่งั้นขึ้นลงไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นเครือเนี่ยจับได้ครับจับได้ สุดยอดครับผม โอ้โห ครับผมก็จะกุกคุกกะขาหน่อยเนาะ เพราะว่าทางขึ้นลงนี่ก็ถือว่า ครับนี่ตัวนี้สูงสุดยอดครับอาจารย์บอกว่า
ក៏ថ្មវាក៏ថ្មនៅ មួយដប់ពីរដប់បីដប់បួនដប់ប៉ុណ្ណោះឯងថ្ម
ขนาด
មកកំពូលស្រួច
โอ้เป็นถ้ำนะครับ นี่ก็ต้องลงไปอีกแล้วครับนี่ เห็นไหมครับนี่จะต้องลงไป ก็ถือว่าชันพอสมควรนะครับ นอนลงไปโน่นแล้ว <coughs> มาถึงก็ พระอาจารย์ท่านพาเดินสำรวจนะครับ ดู ถือว่าเป็นบุญจริง ๆ ครับ วันนี้ถือว่าเป็นบุญตา มีโอกาสได้เห็นเนาะ ดูสิครับนี่เขาที่ขึ้นไปเมื่อกี้สูงพอสมควรนะครับ นี่ลงมาข้างล่างแล้ว นี่
ចេញបៀទៅចេញត្រេះ
ขนาด ตอนนี้หายใจหอบแล้วครับ หายใจไม่ค่อยปกติแล้ว พระอาจารย์พามาแล้วไม่พาเดินกลับทางเก่านะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นถ้ำ นี่ขามานะครับ ก็จะมาตามรูถ้ำนี้นะครับ นี่ขาลงขากลับก็จะวนไปทางอีกทางหนึ่งนะครับ ใครไม่ได้ดูนี่ถือว่า เสียดายนะครับ อันนี้เป็นรูถ้ำนะครับ เนี่ยเข้าไปในถ้ำ จะมีถ้ำแล้วก็ทะลุออกมาตรงนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ ดูสิครับ นี่ก็มีถ้ำอีกนะครับนี่ ฮะ ตาก็เดินสำรวจ นี่ครับ พระอาจารย์จะพาลอดถ้ำเข้าไปแล้วครับนี่ ลอดไปถ้ำที่เดิม เออ นี่ครับ ดูสิครับ น้ำก็จะไหลอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต้องเปิด แฟลชตรงไหนเนาะตรงนี้หรือเปล่า ต้องเปิดแฟลชนะครับ เพราะว่าไม่งั้นไปไม่ได้ครับ มืด นี่ครับ นี่ครับ เป็นรูถ้ำนะครับนี่ เป็นรูถ้ำมืดมากนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะไปทะลุ อันนี้อีกรูหนึ่งมานี่
บ้านนี้โจรมัวครับ
โอ้อันนี้อีกรูหนึ่ง ไอ้รูที่เข้ามาเมื่อกี้บอกพระอาจารย์นี่ ฮะ ครับก็ ออกไปนี่ นี่ครับ ก็จะทะลุไปนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ต้องดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลื่นนะครับ สายตายิ่งไม่ค่อยสามัคคีด้วยนี่ครับ แฟลชเราไปไหน แฟลชเราทำไมสว่างน้อยจัง นี่ครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุ้มครองนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ครอบครัวทุกท่านทุกคนนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงครับผม ไม่เจ็บไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการครับ ผมก็มากราบขอพร ให้ทุกท่านแล้วนะครับ ให้ทุกท่านทุกคนแล้วครับ อนุสเรขนาลกรู ตึกบ่
โอ้สมตึกกระดาวมาลังชันตึกกระดาว
โอ้
น้องเพลก็ชันตึกกระดาว
ครับพระอาจารย์ก็เข้ามา ก่อไฟนะครับ ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ แผงโซลาร์เซลล์มีไหมครับพระอาจารย์
ไอ้ ไทยมันเศร้าโจรได้เลย
โอ้บอกแผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีแสงแดด ไม่สามารถที่จะใช้การได้ว่างั้นนะครับ
โดนพรางๆมันก็ไม่ค่อยมีไฟ
<laughs> นี่ครับผม
มันเอานางปิดวิ่งเข้าเจน
อันนี้ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ
โทรหาพ่อพ่อหลงทาง
ไม่โทร ไม่มีสัญญาณ
นี่ทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็สูงชันพอสมควรนะครับ นู่นอยู่นู่นนะครับ
โทรหาพ่อมันใช่
นี่ครับ เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำ
ปลามันขยับเมื่อกี้โคตรแรง เห็นปลามันบนต้นไม้อะมันขยับ
ตาอะไร
ปลาเห็น
ลมพัด
โอ้ลม
มันขยับตึก
นี่ครับ
อีกก็น่าจะพ่อเขาขยับ
โทรหาพ่อว่ะ
อยู่แบบสมถะนะครับ อยู่แบบเรียบง่ายนะครับ นี่
พ่อหลงทาง
ก็แค่กันฝนนะครับ ช่วงพรรษา3 เดือนก็จะ ลูกครูมนต์โมจำลูกกรุบที่น้ำเลยบอกนะ
ช่วยจำ ทหารเนี่ยมันมาจำใช่ไหม
โอ้เพิ่งปีแรก
ปกติก็น้อยวัดนี่เนาะ
อ๋อครับ พระอาจารย์บอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่มาจำพรรษาอยู่นี่ครับ
เริ่มก็น้อยนั่นปีมุน
อ๋อขนา
เราจะต้องแม่ก็มาพักเราแถวนี้
อ๋อขนา พระอาจารย์ท่านจะ ปรารภเป็นภาษาเขมรนะครับ ภาษาเขมร ขแมรขแมร นี่ครับ อยู่โอ้โหนี่ครับ มีแต่หน้าผามีแต่หินมีแต่ถ้ำ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์บอกนะ โอ้ พระอาจารย์บอกว่ามีแผงโซลาร์เซลล์แต่ไม่มีไฟ เพราะว่ามันไม่ชาร์จ ต้องเอาไปติดไว้ข้างบนนู่นนะครับพระอาจารย์ แต่ไปติดไว้สูงมาก มันก็สว่างไม่ถึงเราอีก
โยมก็เอามาติดให้เฉย
<laughs> บอกมาติดให้ แต่มันก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าไม่มีแสงแดดลงมาถึงนี่ นี่ครับดูท่านสังเกตดูนะครับถ้ำนี้นะครับ บางคนบอกว่า เหมือนงูนะครับ เหมือนงู เนี่ยดูมาแล้วก็เนี่ยตรงนั้น เป็นตานะครับ เป็นตา แต่ตรงนี้เป็นปากนะครับนี่เหมือนปากงูนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ เหมือนปาก ถ้าคนเข้ามาสังเกตก็จะได้รับความรู้ไปนะครับ ว่ามันยังไงเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเนาะ ก็ต้องจรูกันว่าทางรบรอบใจหมด
<coughs> อยู่สูงมากครับ พระอาจารย์จะขึ้นไปจำวัดอยู่นู่นนะครับ ด้านบนนู่นนะครับ แต่ไม่มีทางขึ้น จะขึ้นทางเถาวัลย์นะครับนั่นเถาวัลย์เส้นนั้นนะครับนั่น ลูกกรุมมันเลิง
เข้าไปแน่นี่
ลูกกรุมมันเลิงตรงนี้บ่
นี่เวอร์
วัวนี่นะ
จ้า
โอ้นี่ครับพระอาจารย์จะนิมนต์ขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นไปจำวัด
เครือ
ไม่เป็นรากไม้ เป็นรากไม้ที่เกิดนะครับ เนี่ยขึ้นตรงนี้ครับ ดูรอยขึ้นจน เนี่ยเตียนหมดเลยเนาะ นี่ครับขึ้นไปตรงนี้ อันนั้นก็มีแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกัน แต่ไม่มีแดด ก็เลยไม่ได้รับแสงนะครับ ไฟก็จะไม่สว่าง
เชื่อพ่อต้นไม้แน่นอนเลยเมื่อกี้เห็น
ไฟก็จะไม่สว่างนะครับ วันนี้ก็ถือว่า
ข้างบนเห็นแต่ต้นไม้
ใครที่เข้ามาชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญจริง ๆ นะครับ ถ้าไม่มีบุญนี่ไม่ได้เห็นนะครับ แบบนี้ผมก็เกิดมาก็60 กว่าปีแล้ว ไม่เคยได้สัมผัสนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรูถ้ำนะครับ นี่เข้าไปนี่
รสชาติเป็นยังไง
เป็นรูไปนู่นนะครับสามารถเดินได้อะไรได้หมดครับนู่น
หลวงตา เพราะว่าฉันมามันเป็นรสชาติเป็นยังไงหลวงตาเขาอ่ะ
อะไร
อาจิ
โอ้
ขึ้นไปดูหลวงจีข้างบน
อาจิโอกาขึ้น
โอ้เห็นรัวสิ
เออก็ด้วย
ใครพวก
พระอาจารย์ท่านให้ขึ้นอยู่นะครับแต่ดูแล้ว
ปี
ร่างกายคงจะไม่ไหวนะครับ ชันด้วย ถ้าตกลงมาก็มี
เคยโน้ตเลย
โอกาสนับ8ถึง 10
ลูกเมียซื้อเลยมันจองเนี่ยนะ
ถ้าลงมาเนี่ยครับถ้าหลุดลงมามีโอกาสนับ
กอดกันเฉยๆนะเอาอยู่แต่ว่าไม่ได้เอามา
8ถึง10หรืออาจจะไม่ฟื้นเลยก็ได้นะครับนี่
ตอนมันกอดกันเฉยๆมันไม่ได้มัดไม่ได้ผูก
ลูกตาบอกว่าอาจิขึ้นไปดูทำไมมันขึ้นไปดู
ไม่กล้าขึ้น
จิกลัวความสูงเหมือนกัน
พระอาจารย์บอกว่า
ต้องลองขึ้นหน่อยเห็นแล้ว
มีอยู่ 4ลูกสูงๆนะครับ4ลูกสูงๆ แต่ก็อัศจรรย์ตรงที่ขึ้นไปปลูกนี่นะครับ ปลูกอยู่บนนี้นะครับ
คือนั่นเองขึ้น
ปลูกอยู่บนนี้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ นำมาจากประเทศอินเดียนะครับ นี่ครับ ตอนขึ้นทางนี้นะครับ พระอาจารย์พาขึ้นมาทางนี้ แต่ตอนลงพระอาจารย์จะให้ลงไปอีกทางหนึ่ง นี่ครับ สูงมากครับ
ทางมันโคตรโล่งเลย
สูงมากครับเนี่ยอยู่สูงมาก สูงมากนะครับ หินเป็นชันเป็นชันโอ้โห อยู่แล้วร่มรื่นนะครับร่มรื่นนะดูนี่ครับ สวยงามนะครับผม
อย่าขับรถไม่สวยยื้อ
นี่
อ๋อไม่ขาด
เอา
ว่าถ้าจะโตนอนไม่
นะครับ ตอนนี้ ควานพ่อใหญ่ศรีกำลังจะ
โอ้ไม่กล้าหรอกครับ
ทดสอบแล้วนะครับ
ไม่กล้า
กำลังจะทดสอบแต่ยังไม่ได้จับไอ้รากไม้เลย ถอดใจแล้วนะครับ
ไม่กล้าเลยครับผม
ถอดใจแล้ว แต่พระอาจารย์ท่านสบายสบาย
โอ้ไม่กล้าหรอกครับ
<laughs> จิดีกว่าตัวเล็กไป
จิขึ้นมาไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวคิดกัน
เชื่อว่าข้างบนนี้ต้องมีของดีแน่นอนครับ ถ้าใครกล้าขึ้นไป
อาจารย์ขึ้นไป
วันตรงก็เนาะไอเทวันตรง
เอง เอาอันตื่นส่งไปซอกเตื้อ เป็นว่าโบ
เราเรื่องไงวะ กำลังว่าซอยเมฆว่าซอยที่บุญของอะไร
เนาะเขาจะไม่จะกลองอ่ะ
ซอยที่ฝึก
วันพระอาจารย์เนาะ
มาไปจะฝึกใส่
ลิกนะ
วันตรงไอเทวันตรง
ลูกครูปัวไม่ได้ตราได้แตรลูกครู
ไปมา
มุกทำนะ พระอาจารย์บอกว่า จะมีงูจงอางนะครับยาวประมาณ4 เมตรนะครับจะมานอนอยู่แถวนี้เต็มเลยนะครับ
ไอ้ก็คือก้นห้อยเลยเนาะ
จะออกมา
อานุ
ฮะ
ไอ้บ่บุญไอ้จวนก็ก้นห้อยเลยเนาะ
เกียร์นับเอจู
บุญชัดดิ
แต่ภาษาไอ้เกียร์จะกล้วยสดนี่ละไอ้
บุญก้นห้อยเลยซ้ำเนี่ย
เกียร์ก็ร้อยเอจูจิเหรอ
อันนี้เส้นสมาธิบน
ฮะ
เส้นสมาธิ
เขามีเลิกไม่เลิกเจ้า
นี่ครับ
แต่ซ้ำเลยก็ก้นห้อยเลยกล้วยกุย
เกียร์เจ๊วะ
แต่บัดซัด
นี่กับไม่
ทำไมทำไม
เอ็น เวลาเจ๊
นี่ครับ
กี่โมงอะ
จะ5 โมงแล้ว
ป่ะยังไงก็อย่างนั้นก็คงจะ ขอยุตินะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ยังไงก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บารมีพระครูประกรรมนะครับจงมาดลบันดาลประทานพรให้กับ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมนะครับจงมีสุขภาพขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้
กระเป๋าขนาดกระลอง
นะครับแม้ว่าจะ เดินทางไปหนตำบลใดนะครับก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้อยู่ดี
ห้องมาชิมเลยละ
มีสุขนะครับขอให้มีทรัพย์รับโชคขอให้เฮงๆ
นี่
ขอให้รวยๆนะครับขอให้เฮงตลอดปีขอให้ดวงดีตลอดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม
เด้อก็เดินมา
ท้ายที่สุดก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม